โอ้ โอ้โอ้ดิบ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  <laughs> โอ้ยโอ้ดิบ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  เออ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ด้านล่างดินยังแห้งอยู่ครับ โอ้โหดิบโอ้โห โอ้ โห ท่อดังดีนะคันนี้เนี่ย สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับทีมงานตายอด กับทีมงานรวมใจครับ ลุยกลางฝนเลย โอ้ ถ้าทีมงานเขาไม่หยุดวิ่งผมก็จะไม่หยุดถ่ายครับ <laughs> วันนี้มีร่มมาครับ ลื่นแน่นอน ไม่มีปัญหาครับ โอ้ สายลุยครับ <laughs> ฝนตกเราก็ไม่หยุดครับ นี่วิ่งสู้ฝน โอ้ โอ้โอ้ดิบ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  <laughs> โอ้ ยโอ้ดิบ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  <laughs> มันเลยครับมันเลย <laughs> ดูรอยดิฟครับโอ้โห ไม่น่ารอนะทางออกอะดินเหนียวด้วยครับ เสียวตกทางมากอะ โอ้ทีมงานเขายังสู้อยู่ ฝนตกหนักด้วยครับเมืองสุรินทร์ ผมเข้ามาบ่อปุ๊บตกเลยอะเหมือน มีอะไรบางอย่าง <laughs> เอาเดกาคันนี้ ยังไงครับ ลุยกลางฝนเลยบ่ ครับสวัสดีครับ เอากลางฝนเลยนะ <laughs> โอ้ ลื่นดิอย่างเงี้ยไม่เหลือหรอก สนุกแน่นอนอ่ะ <laughs> เอาฝั่งนู้นยังไงครับทางรวมใจ โอ้ เดี๋ยวรอดูทีมงานครับเขาจะวิ่งต่อ หรือจะหยุด แต่ดูทรงแล้วนะน้ำเริ่มขังแล้วครับ เหมือนจะวิ่งไม่ได้แล้วแหละ เอารอดูทีมงานก่อนครับ ยังสู้อยู่ ท่ามกลางสายฝนครับ เอา อ้าวไม่น่ารอดหรอก <laughs> แต่คือไม่จมครับไม่จมอยู่แล้วแต่จะลื่นครับ โอ้ไม่ไหวครับ แบกซะด้วย ตามกันมาอีกแล้วครับ ทางรวมใจมีแต่รถหล่อๆเลยครับ เห็นมีทีมงานมีราวไฟอยู่มีราวไฟอยู่สองสามคันครับ มาแล้ว สู้เขาสู้เขา <laughs> เอาเหยียบหน่อย เหยียบหน่อย ไม่มีอะไรที่จะสู้ไม่ได้ครับ อ่ะ โอ้มาปุ๊บฝนตกเลยอ่ะโอ้ มาดู คันนี้เขาจะดิฟโชว์ไหม มาดูกันครับ เอา เอา เอาเอาเอา เยี่ยม สู้เขาโอ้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  เอ๊ก็ดูทางขึ้นครับนี่เริ่มเละแล้วเอา ให้กำลังใจครับ เอาใจช่วยเอาใจช่วย โอ้ดิบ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  โอ้ไม่น่าได้ไม่น่าได้ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ด้านล่างดินยังแห้งอยู่ครับ คือตะกุยดินเปียกขึ้นไปก็จะขึ้นได้อยู่ ระวังฝั่งนู้นเด้อฝั่งนู้นลึกด้วย ดูแล้วก็อันตรายนะเนี่ย เอา เฮ้ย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 อย่าไปฝั่งนู้นนะอย่าไปฝั่งนู้นนะ อู้อันตรายนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็ลึกด้วยครับ เอาไงครับ ฝนก็ไม่หยุดสักที เอามาดูรถรอ มาเล่นน้ำฝนครับวันนี้ <laughs> ลุยแพ็คคู่ครับ โอ้ยังไงครับ ว้า <laughs> สะกิดท้ายสะกิดท้าย โอ้ฝนก็ตกหนักนะเนี่ย โอ้ ฝนตกแค่นี้เราไม่กลัวครับ ทีมงานสายลุย เอา คันนี้ยังไง จะเอายังไง <laughs> จะรอฝนหยุดก่อนหรือเปล่า โอ้เล่นทายยากแล้วเนี่ยอยู่ยากเลยเนี่ย เอาค่อยๆปล่อยลงมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อู้หูหู ค่อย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  ผมเสียวแต่ไหลลงฝั่งนู้นอ่ะ จบเลยอ่ะ เอาลองไหมลองไหม เอา ได้ไหม ช่วยดันท้ายหน่อย เฮ้ยเบรกไม่อยู่ด้วย ลื่นครับ เอา ไป ไหลยาวๆไหลยาวๆ เฮ้ยเราขวางเราขวาง โอ้อันตรายครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหลื่นอย่างนี้เลยครับใครจะกล้าวิ่งเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก โอ้ เฮ้ย ต้องดันตรงกลางครับ เอาเอาเย็บโอ้ สวยงาม เอาขูดเอาดินเปียกเอาก่อน ว่าแต่ทางออกผมจะออกได้ปะเนี่ย <laughs> ต้องหาทางออกใหม่แล้วเนี่ยกลับทางเดิมไม่น่ารอดครับ ต้องขูดเอาดินเปียกออกให้หมดอ่ะถึงจะลุยได้ครับ เอา สายลั่น ยังไม่หยุดครับ โอ้โหโอ้โหดิฟโอ้โห ว้าว โอ้ ท่อดังดีนะคันนี้เนี่ย ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหไหวไหมไหวไหม อ้าวสวยงามครับ ยังไม่ได้ดูรถหล่อขึ้นบ่อเลยครับ <laughs> ฝนตกก่อน อู้เขาจัดทรงราวไฟมาใหม่หรือเปล่า ดูไม่เหมือนเมื่อก่อน เนี่ยคันนี้เนี่ย โอ้ โอ้ สายลั่นเหมือนกันครับ โอ้ ไม่เจอนานเลยคันนี้ ไม่เจอเกือบปีแล้วมั้งคันนี้เนี่ย เอาดิฟโชว์หน่อยสิ <laughs> ไหนๆฝนก็ตกแล้ว หล่อจัดหล่อจัด จะมีราวไฟอีกคันหนึ่งนะ แต่ยังไม่มาครับ นี่ เอาไงครับน่าจะจอดหรือเปล่า ดูทรงน่าจะจอดก่อนครับ